สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการบ้านเธอก็บ้านฉันค่ะเนื้อหาเรื่องราวที่เราจะได้รับชมไปพร้อมกันนี้นะคะเป็นผลงานการผลิตสื่อของผู้ผลิตสื่อภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักข่าวพลเมืองผู้ผลิตสื่ออิสระผู้ผลิตสื่อชุมชนเพราะเราเชื่อว่าเรื่องราวของคนบ้านหนึ่งย่อมส่งผลกระทบหรือว่าเชื่อมโยงไปถึงคนอีกบ้านหนึ่งค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะตามผู้ผลิตสารคดีจากแดนใต้ที่ชื่อว่าทีมนครมีเดียไปกันที่ดินแดนมาลายูค่ะไปรับรู้เรื่องราวของพาหนะที่เป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นทั้งรูปทรงและลวดลายที่สวยงามนั่นก็คือเรือกอและนั่นเองค่ะเราอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือแม้กระทั่งเคยเห็นเรือกอและแต่เรื่องราวความเป็นมาและความเป็นไปจะเป็นอย่างไรสำหรับเรือกอและติดตามได้ในรายการบ้านเธอก็บ้านฉันในชื่อตอนว่ากอและค่ะ
ภาคใต้ของไทยมีพื้นที่ติดกับทะเลทั้งสองด้าน อาชีพประมงเลยมีความสำคัญมาแต่ดั้งเดิม เรือประมงนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่เรือเล็กในประมงพื้นบ้าน ไปจนถึงเรือขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมประมง ท้องทะเลฝั่งตะวันออกของแหลมมลายู นับตั้งแต่อำเภอยะหริ่ง อำเภอปานาเระ อำเภอสายบุรีของจังหวัดปัตตานี ไปจนถึงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส เหมาะสำหรับการทำประมงชายฝั่ง ซึ่งเป็นตำนานของเรือกอและ เรือยาวที่ต่อด้วยไม้กระดาน โดยทำให้ส่วนหัวและท้ายสูงขึ้นจากลำเรือ ทั้งรูปทรงของเรือที่มีปลายทั้งสองด้านบรรจบกันเป็นมุมแหลม ขณะที่เรือทั่วไปด้านหนึ่งจะแหลม อีกด้านหนึ่งจะตัดครึ่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของอัญมณีลอยน้ำ แบลี หนุ่มชาวนราธิวาส ที่สนใจในเรื่องราววิถีประวัติศาสตร์มาลายูกับเรือกอและ
อืมคือเรือกอและเนี่ยถ้าเกิดเราพูดในแง่ของที่นอกนอกจากมันเป็นสิ่งเครื่องมือทำมาหากินใช่ไหมฮะเพราะว่าเรือจริงๆแล้วก็เป็นตัวแทนของเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งเหมือนเราไปฝั่งอันดามันเราก็จะเจอเรือหัวโทงใช่ไหมฮะที่แบบคนฝั่งนู้นแบบพาเที่ยวพาไป ดำน้ำอะไรเงี้ยแต่ฝั่งเนี้ยอ่าวไทยตอนล่างที่เป็นในเขตสามจังหวัดเนี่ยเรือชนิดเดียวที่เราพบที่นี่คือเป็นเรือกอและ อาจจะพูดได้ว่าในแง่ของ ความภูมิใจก็มันเป็นความภูมิใจของคนที่นี่นะคนมาลายูที่นี่ว่ามันเป็นศิลปะที่แบบใช้งานได้อะนอกทำหากินได้แล้วก็เป็น สื่อแล้วก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของชาวมาลายู ครับเรือกอและนะฮะเท่าที่ สอบถามเนี่ยแล้วก็ถามคนเรือโดยเกือบเกือบทุกคนเนี่ยตอบว่าคำว่ากอและมันจากคำว่ากอและกอและภาษามลายูแปลว่าโครงเคลงหรือว่าทราย นะฮะก็แปลว่าเป็นเรือที่สามารถทนต่อการส่ายต่อโครงเคลงต่อคลื่นได้เพราะว่าโดยลักษณะภูมิประเทศทางกายภาพทะเลที่นี่เป็นทะเลที่ไม่เหมือนฝั่งอันดามันที่นู่นคลื่นจะเรียบแล้วก็มีเกาะบังลมบังคลื่นเยอะแต่ทางสามจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยไม่มีเกาะเลย คือรับลมเต็มๆคลื่นมาเต็มๆเรือพวกนี้เป็นเรือที่แบบทนต่อคลื่นเพราะว่ามันก็เป็นเรือที่คนผมว่าเป็นภูมิปัญญาคนคนโบราณนี่แหละที่เขาออกแบบเรือให้ทนต่อสภาพภูมิประเทศของทะเลที่นี่ฮะ
จุดเด่นของการต่อเรือกอและคือการต่อประกบไม้กระดานแต่ละแผ่น จะไม่มีการใช้ตะปูเหล็กเป็นตัวยึด แต่จะใช้ตะปูเดือยไม้แทน อีกทั้งจะต้องมีการใช้ความร้อนเพื่อดัดไม้กระดานให้มีส่วนโค้งตามความต้องการ ส่วนกระดูกงูนั้นไม่สามารถใช้ไม้ที่มีการตัดต่อได้ แต่จะต้องเป็นไม้ท่อนเดียวกัน ซึ่งช่างต่อเรือกอและเรียนรู้มาจากบรรพชนที่สืบต่อกันมาเอกลักษณ์ที่สำคัญสร้างความโดดเด่นให้แก่เรือกอและนั้น ก็คือสีสันและลวดลาย
ไหม
มีเฉพาะนองจีอย่างเดียว
ที่ทำเป็น
ไม่ใช่ <coughs> ซองซองเฉพาะซองอย่างเดียว
ทำเป็นทำเป็นนี่ซ่อมหรือต่อไม้ได้ ซ่อมอย่างเดียว
พอดีจะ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 โตใหม่เนี่ยไม้ไม้หายาก เวลาจะซื้อไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนเขามีขายนี่ที่ที่ปัตตานีเขามีขายนะ
แล้วราคาเรือกอและกับเรือท้ายตัดราคาไหม
อ๋อ โอ้แต่ อีตัวแตงอันนี้อันนี้แพงกว่าอันนี้เรือเรือเรือ มือสองเนี่ย สามแสนสองสองแสนห้าถ้าเรือใจถัดขนาดเจ็ดเมตร แสนห้า
ลุงนี่ตรงเนี้ยใช้ใช้ไฟร่นค่ะ
มันก็ว่าเรือกอและเนี่ยถ้าพูดถึงถ้าตัวแทนก็ มันมันจะหมดแล้วฮะผมว่าอีกสิบปีไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งไม้สองช่างช่างก่อเรือเนี่ยมันยิ่งนับวันจะจะจะหายากเพราะว่าเรือกอและเนี่ยที่ที่ถามเข้ามาเพราะว่าเขาต้องมีช่างช่างใหญ่เนี่ยคือหนึ่งคนแล้วก็ต้องมีลูกมืออีกประมาณสองสามคนนะฮะต้องต่อเรือเป็นปีอ่ะบางลำฮะยิ่งการดัดไม้เนี่ยดัดไม้เป็นช่วงเวลาที่นานที่สุด
จากเหตุผลดังกล่าวจึงทำให้ชาวประมงแหลมมาลายูต้องดัดแปลงเรือกอและดั้งเดิมมาเป็นเรือที่มีชาวบ้านเรียกว่าเรือท้ายตัด ซึ่งมีลักษณะหัวคล้ายกับเรือกอและ แต่ส่วนท้ายจะตัดเหมือนเรือทั่วไป ถึงอย่างไรก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้ คือการเขียนลวดลายสวยงามเช่นเดียวกับเรือกอและ จนทำให้ผู้คนทั่วไปที่ไม่รู้จักเรือกอและมักเข้าใจว่าเรือท้ายตัดนั้นคือเรือกอและ
ก็จะไปเจอไปรษณีย์เองในตัวตลาด
แม่คะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคะ
อืมหลังจากนี้เราจะไปที่นราธิวาสนะหมู่บ้านชาวประมงที่หาดนราทัศน์
ช่างที่มีความสามารถในการเขียนลายเรือเหล่านี้นั้น ต้องมีพรสวรรค์ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ช่างส่วนใหญ่ไม่ได้ร่ำเรียนในวิชาการเขียนลายเรือแต่อย่างใด แต่กลับสามารถเขียนได้อย่างวิจิตรสวยงาม ลายเส้นคมเสมอกันทั้งสองข้าง อันดุลเลาะมะดิง เด็กหนุ่มชาวนราธิวาสที่ผูกพันกับเรือกอและ จนกลายเป็นช่างเขียนเรือที่มีความสามารถคนหนึ่ง
รับลำเรือนั้นเป็นเรือของใครแล้วเรามั่นใจ ตัวเองแค่ไหน
เสน่ห์เหมือนเลาะที่เลาะได้ เกิดมาพบเห็นเรือกอและก็เลย ชอบในความงามความเป็น เอกลักษณ์ของของหมู่บ้านเพราะว่าเรือกอและเนี่ย ถ้าเกิดไม่เขียนมันก็ไม่มันก็ไม่สวยแต่นั่นคือ เรือกอและเสน่ห์ของของเรือกอและก็คือต้องเขียนลายก่อนถึงจะเป็นเรือกอและเราชอบชอบเรือกอและตั้งแต่เด็กก็เลยอยาก เหมือนเรือกอและเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนถ้าเกิดเปรียบได้เป็น เหมือน ลมหายใจของเราเลยอะเรือกอและเนี่ย หายใจปุ๊บเห็นเรือกอและก็เกิดเห็นเรือกอและอยากเขียนแบบเรือกอและให้สวยๆก็เลยคิดค้นมาตลอด แต่ก่อนผมเรียนลายก็มีมีนักศึกษาท่านหนึ่งเขาบอกว่า อันนี้เรือกอและ แต่ผมมองในเรือกอและมันไม่เป็นเรือกอและมันเป็นเรือไทยตัด แต่ว่าเขา ตอนนี้เขาเข้าใจว่าเนี่ยเรือไทยตัดเป็นเรือกอและแต่ผมอยากจะบอกตรงว่าเรือกอและตอนนี้ มัน ช่างที่ก่อสร้างเรือกอและมันน้อย ถึง จะจะเทียบกับ ช่างที่เขียนลายเรือไทยตัดเยอะ ก็เลยเนี่ยสังคมตอนนี้มัน มันกำลังบอกว่าเออเนี่ยต่อไปอ่ะ คนจะไม่รู้จักเรือกอและตัวจริงเขาจะรู้จักเรือไทยตัดเพราะว่าเขาไปแสดงที่ไหนเขาเนี่ยเรือกอและแต่บางทีเราก็เถียงกันเนี่ยกับอาจารย์เนี่ยบอกว่าเนี่ยเรือกอและบอกว่าไม่ใช่เรือกอและเรือกอและที่แท้จริงอยู่ในรูปถ่ายของผมเนี่ยเรือกอและตัวจริงแต่ผมไม่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้า เรือกอและจะสูญหายเรือไทยตัดจะเป็นเรือกอและ ก็เลยอยากถ่ายทอดเรือกอและเนี่ย ให้คนเขารู้ ก็เลยอยากจะสร้างแบบผลิตภัณฑ์สักอย่างของเราเนี่ยที่เราคิดแต่ว่าเนี่ยเราเพิ่งจบมา จะเขียนเรือกอและ ทั้งหมดจะเป็นงานของเรือกอและหมดเนาะจะเกี่ยวกับเรือกอและลายเรือกอและนาฬิกาก็จะเป็นลายเรือกอและ เป็นพวกเจกันก็เป็นลายเรือกอและเราคือว่าเราอยากให้เขาอะ พอเห็นลายปุ๊บมันจะดูเออเนี่ยเป็นลายกอและอย่างน้อยเขาเขาได้พูดถึงเออได้ได้รู้ว่าเออนี่ลายกอและ
เพราะว่าเราใช้พู่กันแตกต่างจาก
ปัจจุบันเรือกอและที่มีจำนวนน้อยลง และปัจจัยที่ไม่สามารถต่อเรือกอและลำใหม่ได้ เพื่อสืบสานการต่อเรือกอและให้คนรุ่นหลังได้รู้จักนั้น จึงเกิดเป็นการดัดแปลงภูมิปัญญาเหล่านั้น ให้เป็นเรือกอและจำลองมากขึ้น จนได้รับความนิยม
ก็คือแต่ก่อนนั้นผมไม่ได้ทำอาชีพเรือกอและจำลองฮะเลยก็เลยนึกขึ้นมาว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือเรือกอและจำลองที่จริงมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีเป็นศูนย์กลางก็คือต่างคนก็ต่างทำ แล้วก็ดึงเยาวชนในกลุ่มคนหนึ่งก่อนมาฝึกเขาให้เขาฉลุแต่ว่าฉลุเนี่ยเราฉลุเป็นก็คือฉลุปุ๊บแล้วก็ให้เขาวาดลาย วาดลายตามจินตนาการของเขา เขาก็เขาก็ภูมิใจ ก็คือ บอกตรงๆว่าเราเป็นคนเขียนลายไม่เป็น แล้วก็ทำเรือเนี่ยไม่เป็นเลยแต่ว่าสอนให้สมาชิกทำเนี่ยเขาทำได้เพราะว่าบางคนที่มาที่นี่ ก็คือเขามีพรสวรรค์เขาสืบทอดจากบรรพบุรุษของเขาการเขียนลายเรือกอและเนี่ยมันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้จินตนาการหยดของพู่กันเนี่ยก็คือจะบรรจงในการเขียนลายเรือกอและจริงๆโดยจะนิ่งสงบเจาะจงที่เรือลำนั้นฮะก้มหน้าก้มตาเขียนพอเรามาเปิดศูนย์ที่นี่ มันจะมีหลากหลายไอเดียของสมาชิกก็คือช่วยกันคิดว่าลายเรือกอและเราจะผสมลายยาวอนี่ได้ไหมแล้วก็ลายยาวอเราเราจะผสมลายไทยได้ไหมก็คือพวกเขาก็จะคิดกันเอง เรือใหญ่เนี่ยมันต้องใช้ไม้ไม้แข็งก็คือไม้ตะเคียนก็คือทำไม่ได้ถ้าจะให้เขียนลายก็เหมือนกันก็คือเขียนไม่ได้เพราะว่าลายเรือกอและลำใหญ่เนี่ยก็คือมันจะเขียนลายใหญ่แต่เรามาทำเรือกอและ จำลองเนี่ยก็คือลายลายลายปานีต ลายเล็กๆลายละเอียดนะฮะ
วันนี้เราและทีมงานได้ลงเรือกอและ นี่คงเป็นโอกาสที่เราจะได้สัมผัสกับความเป็นเรือกอและมากขึ้น
Ha, cik muka kalau buka dalam lebih kurang ay, tiga puluh tahun lah. Ya dulu tu kita, dulu, dulu tu kita duk kerja muka lain. Kerja pas duk tupai orang pun, duk bawa apa orang pun belas-belas tahun kok. Nak oleh orang, pas nampak kita kerja jaya eh. Waktu demo tolong modal kita. Ha, kita ban harga mahal tu dengan kerja kita tu kita cemkat tak neno kita. Dia bayar. Oh, kalau palu kita pakai palu kita buat ramah. Biar kucah tak boleh sobek. Hak ni kucah kita boleh sobek. Ha. Kita ya budak-budak tu pakai kerja dengan apa kolek lalu. Hmm, kalau orang pandai ke tak ada payah lah ko. Ha, tapi jalan ni ni kita hak ni puak kolek ni ya regah pada puak hak belakang tak ada tu. Kalau kita mudah-mudah kita nak pergi sepuluh mai. Nah, pau tak kerak ada bunga tu dia makan sejam lebih. Pau ni sejam derah. Ha, kalau mau kata ikan duduk dak nu kita duduk sini, oh kita kedai lagi lagi. Kalau pau hak bunga tak ada tu lama. Ha, yang mau ni kau boleh, boleh. Pas malam dua ni duk mai boleh empat lima ribu kok, lima ribu kok. Ha, wega pak malam baru ni dia boleh lah datang ratus ribu, ratus ribu, lapan puluh ribu.
Baru lima ni gitulah.
Ya, awak muka saya ke saya apa? Saya
Cari sutong.
saya sutong lah. Saya sutong belum ketua mula-mula saya sutong selalu lah kas dok saya
Ah. Ah, buat cari sutong lalu. Nak pergi nampak beg narak gitu sikit lah.
saya anggap sajalah.
Ah, yang saja ya, ada gapo kali.
Kau no.
Nak pilih kolek lah.
Sebab apa boleh tukar kolek?
Yo kolek ni yo kukuh sikit dek. Kukuh eh ทน
Ya.
ni. Kalau ni ใช้ประมาณห้าปี hak ni ใช้ได้เจ็ดปี gitulah. Kalau ความทนtu
Ya, ya.
lah.
เรือกอและนั้นมีองค์ประกอบในตัวเรือหลายอย่างที่โดดเด่น แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ให้ทุกคนได้จดจำ คือสีสันความสวยงามจากลวดลาย ที่ช่างฝีมือบรรจงเขียนตามวิถีมลายู รูปทรงที่สง่าแตกต่างจากลายทั่วไป เรือกอและสันนิษฐานว่าการวาดลวดลายจิตรกรรมบนเรือกอและน่าจะกำเนิดขึ้นเมื่อเกือบหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา สืบเนื่องจากเหตุผลทางประวัติศาสตร์
เราก็คือว่าเราต้องต้องต้องเสียใจกับเรือกอและที่สูญหายไป เราไปเขียนบนเรือสปีดโบ๊ทมันก็เกิดไม่ไม่เกิดความรู้สึกอะไรกับเราเพราะว่าเราเติบโตบนเรือกอและบนสายน้ำที่อยู่ที่ล่องลอยของเรือกอและทำงานบนเรือกอและแล้วก็เห็นครอบครัวทำงานบนเรือกอและถ้าเกิดเราไปเห็นเขาเขียนบนเสาอะไรสักอย่างเป็นลายกอและมันให้ความรู้สึกว่ามันเหยียดหยามเรามันดูแบบเออมันเราบอกตรงๆรับไม่ได้เพราะว่าลายที่เราเขียนมันจะอยู่บนสเปซโบ๊ทไม่ได้เพราะว่าลายนั้นเป็นลายกอและแต่เราสามารถจะบอกว่าเออลายกอและจะอยู่บนของที่ที่เราสร้างทำขึ้นเองอย่างนั้น
ชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำแหลมมลายู ให้คุณค่าเรือกอและมากกว่าเครื่องมือทำมาหากิน
ก็คือเรือกอและลำใหญ่เนี่ยก็คือ เรือกอและลำใหญ่สามารถที่จะนำพาชีวิตคนเป็นสิบสิบคนได้จากจากท้องทะเลมาสู่ฝั่งแล้วก็หาปลาให้กิน แต่เรือกอและจำลองลำเล็กเนี่ยคือสามารถที่จะนำนำพาชีวิตเด็กที่ติดที่จะติดยาเสพติด แล้วก็มาเพลิดเพลินกับเขียนกับกับเขียนลายเรือกอและในชีวิตประจำวันของเขาได้ เสน่ห์เรือกอและนี่ก็คือมันอยู่ที่รูปทรงและก็ลวดลาย ก็คือลายเรือกอและเนี่ยมันจะดูแล้วมันจะอ่อนไหวแล้วก็พลิ้วและก็สีฉูดฉาดใครเห็นแล้วต้องต้องติดใจ
แต่ก็มีเด็กรุ่นใหม่ไม่น้อยที่กลับมองไม่เห็นคุณค่า พร้อมกับการไม่สานต่อการเป็นช่างเรือกอและ
Lo ni tu dua kerja jual air teh. Orang buat perahu. Buat perahu tu ayah mengaji di orang tua cik ayah.
Duk berlawak.
Ngaji tu masa umur dua puluh lima.
Oh, ngaji ni.
Ayah belajar buat kerja perahu dengan dia.
Hmm. Ngaji dengan kita duk turut yo, duk buat dengan yo mata dia.
Dia turut dia lah buat sekali gitu pak. Jadi pandai.
Hmm.
Mula-mula mula buat perahu tu, buat perahu tak kerak. Perahu tu tulis lah, tulis tu ayah tak pandai upah dia tulis.
Tu boleh lah. Oh, apa orang?
Ayah buat perahu saja. Beradu buat perahu tu dalam dua puluh tahun dah.
Hmm.
Sebab beradu tu jadi ayah perahu tu jadi kuasa kurang maju.
Hmm.
Pak ayah duk fikir, mari ayah pun tua tak gerak dah, mari alih buat jual ikan. Tak ada. Tak ada tambah.
Ada nak buat lah. Budak nak.
Ada besok mikir.
Ya, ya.
Ya.
Lain.
Tapi anak ayah tak si tak si.
Hmm.
Baru orang lain pun jadi tak si. Jadi dia nak kerja ke lain.
Hmm. Ya. Ayo.
Rasa nak ajar jadi kerja ni tu, dia boleh buat kerja mudah.
Hmm. Hmm.
Kita tak ada nak buat kerja tak pandai, tak ada otak nak menego nak apa. Buat kerja kau ni boleh kerja.
Hmm.
Boleh duduk.
Ya, ya.
Hmm. Ya, kolek tu dia jadi dia mau ke sini dia pandai buat perahu kolek.
Hmm. Hmm.
Lepas tu buat bakat mari nak buat ni jadi buat-buat tukar perahu kolek ni mikir mari buat. Tu bek-bek jadi bara.
Hmm.
Jadi bara rumah ni bek-bek semua tulis saya tu kolek.
Oh,
Tulis saya perahu.
tulis saja ya lah.
Ha, tulis saya je lah.
Supaya.
ผมนี่ก็เหมือนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ฮะคนที่แบบยังที่สนสนใจในเรื่องศิลปะพวกนี้อยู่ก็พอเราไม่ได้มาสัมผัสมันก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นอะไรว่าเป็นศิลปะชั้นสูงมันไม่ใช่สิ่งที่แบบจะทำได้ง่ายๆเวลาเราไปดูอู่ต่อเรือใช่ไหมฮะเรือทั่วไปเนี่ยมันดูแบบง่ายมากมันมีมันมีมันมีพิมพ์เขียวมีแปลนใครๆก็ใครก็ทำได้ใช่ไหมมีนายช่างคนแล้วก็สั่งลูกจ้างทำได้หมดแต่เรือกอและมันมากกว่านั้นไง มันมีตั้งแต่การเข้ากระดูกงูการดัดการ ลงเรือทุกอย่างการลงลายการมันมันเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่าเรือทั่วๆไปไงฮะแล้วยิ่งอย่างที่ที่เขาบอกอะความสุขของเจ้าของเรือใช่ไหมเวลาเขาไปลงทะเลเนี่ย เขาบอกว่าบางทีเขาไม่ได้ปลาเขาก็เขายังโอเคอะ เวลาเขานั่งดูเรือนั่งมีความสุขกับเรือของเขาอะเขาก็แบบ ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ความสุขของเขาชนิดหนึ่งฮะ
ที่เราเปิดมา
ไม่ว่าเรือกอและลำน้อยที่ถูกจำลองออกมาเป็นสินค้าที่ระลึก หรือแม้กระทั่งลวดลายสีสันที่เคยเป็นเอกลักษณ์บนเรือกอและ กลับต้องมาอยู่บนสิ่งของต่างๆ แล้วถูกนิยามขึ้นเป็นตัวแทนความเป็นกอและมาลายูก็ตาม แต่หากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สั่งสมกันมา ทั้งการต่อเรือและการเขียนลายบนเรือลำใหญ่กลับต้องหายไป คงน่าเสียดายที่เรามีเรือกอและจำลองไว้ชื่นชม แต่ความนิยมของเรือกอและลำใหญ่กลับลดลง
คงจะน่าเสียดายไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งข้างหน้า เรือกอและที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งรูปทรงสีสันที่สวยงาม จะหายไปจากท้องทะเลทางภาคใต้ เพียงเพราะว่าเราไม่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เราไม่มีผืนป่า ขาดไม้ ซึ่งจะมาต่อเรือนะคะ เรือกอและจำลองก็น่าจะสะกิดเตือนให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน เห็นความสำคัญเรื่องการอนุรักษ์ผืนป่า และภูมิปัญญาในการต่อเรือค่ะ คุณผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถสื่อสารกับเราได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บ้านเธอค่ะ หรือว่าอีเมลเข้ามายังรายการได้ที่อีเมล address บ้านเธอ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช บ้านเธอ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ